สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม นะครับ ยินดีต้อนรับแม่ก็อยู่ช่องพังนำโชคช้างไทยนะครับผม ครับ วันนี้ก็นานแล้วเนาะนะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้แม่ๆ ดูนะครับผม วันนี้ก็มาให้แม่ดูนำโชคนะครับผม <laughs> เอ้า ว่าเป็นยังไงตอนนี้นะครับ นี่ ว่าอ้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมแม่ๆ นี่นำโชคนะครับผม นานแล้วนะครับผม แม่ๆ ไม่ได้เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าแม่ๆ ลืมหรือเปล่านะครับ โอ้ กินกอไผ่แล้วนะครับนำโชค ตอนนี้ถนนว่างนะครับผม ไม่มีลูกค้านะครับ <laughs> มีลูกค้า ช่วงนี้เข้าหน้าโลนะครับผมแม่ๆ ก็ให้แม่ได้เห็นนำโชคนะครับผม ยังอ้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับผมแม่ๆ ไม่รู้ว่าแม่ๆ ลืมหรือเปล่านะครับ นำโชคปู๊นๆ นะครับผม ของแม่ๆ นะครับผม นี่ คิดถึงกันไหมเนาะนะครับผมแม่ๆ คิดถึงนำโชคหรือเปล่านะครับผม รถน้อยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีรถนะครับ รถน้อย นานๆ จะเจอรถทีนะครับผม เดินตุ้มๆ ในถนนเลยนะครับผม มามากลับดีกว่า มา มา มาเลยมา ถอยมา หมุนมา มา เดี๋ยวไปกินมะพร้าวก่อนนะครับผม มาเลย มา มา <coughs> นี่มาแล้ว มาแล้ว กินมะพร้าว กินมะพร้าว <laughs> เก็บ กินไหมมะพร้าว นี่ลูกใหญ่ๆ นะครับผม รถไม่ได้ติดเพราะเรานะครับ เขาติดถ่ายรูป <laughs> เออ เสียงกินมะพร้าวครับ ถอย เดี๋ยวกลับปางก่อนนะครับ <laughs> มา ถอยมา ชูมา มา หมุนมา มา มา มาแล้ว มาแล้ว ได้มะพร้าวหนึ่งลูก เดินกลับนะครับ นำโชค มา นี่ เข้าปากแล้วนะครับ คาบมาเลยนะครับ มา มา มา